สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้มีสวนทุเรียนแปลง สิบเอ็ด ไร่มานำเสนอนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สวนสวยมาก มีบ้านในพื้นที่นะคะ น้ำดีมากเลย ทุเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ต้นนะคะ ติดถนนด้านหน้านะคะ เป็นถนนลาดยางด้านข้างเป็นถนนดินลูกรังนะคะ แล้วก็ด้านหลังติดคลอง ภายในสวนมีบ้านหนึ่งหลัง มีสระในพื้นที่นะคะ น้ำไฟพร้อม แปลงนี้เข้ามาจากถนนเส้นหลักนะคะ ถนนสุขุมวิทเข้ามาแค่ สองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สวนสวยมากๆติดถนนลาดยางสวยเลยนะคะ ต้นสมบูรณ์มาก มีทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ต้นนะคะ อายุประมาณ ห้า ปี ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ต้นสวยสมบูรณ์ ตอนนี้เราก็กำลังพาท่านผู้ชมนะคะ ชมภายในสวน อันนี้เป็นสระน้ำนะคะ สมบูรณ์มาก น้ำดีตลอดทั้งปีเพียงพอที่จะใช้ในสวนเลยนะคะ การดูแลสวนแล้วก็การบริหารจัดการดีมากๆนะคะ ปั้นโคกแล้วก็ตัดหญ้าอย่างดีเลย อันนี้คือพนักงานนะคะกำลังฉีดยาบำรุงใบนะคะ สวนสวยมากๆ ต้นสมบูรณ์พร้อมดูแลต่อได้เลย ท่านใดที่สนใจนะคะ หาสวนทุเรียนประมาณ สิบ ไร่ แปลงนี้แนะนำนะคะ นำเสนอเลย ต้นสวยสมบูรณ์มากๆ ไว้ลูกได้เต็มที่เลย ปลายปีนี้นะคะ ผลิตลูกได้เต็มที่เลยผลิตลูกรับเงินเข้ากระเป๋าผลตอบแทนกลับคืนไวมากนะคะ แปลงนี้ เนื้อที่น้อยผลผลิตเยอะ ขอแนะนำเลยนะคะ สวนทุเรียน สิบเอ็ด ไร่หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวา สนใจโทรสอบถามนะคะ รีบๆหน่อยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า Anchana ที่ดินระยอง ฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ